มานะ ชาวพุทธได้ดูแต่ข่าวพระ ได้ดูแต่ข่าวพระแล้วก็บางทีก็นะ อย่างไม่เคยเห็นก็ได้เห็น พอมียศถาบรรดาศักดิ์ก็เลยลืมตัว ใช่ ได้เวลาทำความสะอาด โอเพนซ่าเนี่ยแชร์ไปเยอะนะโอเพนซ่าแชร์ไปไหน <laughs> เริ่มมีคนมาข่มขู่อาตมาแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยมาข่มขู่แล้วนะ แต่แฉเหมือนกันนะจะเช็คจะตามเช็คบินพระมหาวัฒนาละ อ๋อ คงไม่อยากจะให้ไลฟ์สดพูดถึงคณะสงฆ์ ก็พูดถึงข่าว พูดถึงข่าวที่ทุกคนก็รู้ แต่ก็ตามที่ตำรวจเขาตรวจสอบเขาเห็นนั่นแหละ ไม่ได้ไปพูด เกินเลยกว่า ที่ทุกคนรู้เลย ท่านสึกไปท่านมีทุนเยอะไหมครับ ใครอ่ะ แต่ละท่านใช่ไหม อย่างเช่น ทิดดิษ วัดอะไรวัดพุทธชาย เห็นบอกว่ามีอยู่ 12,000 แต่ว่ารูปอื่นๆก็น่าจะเยอะนะ ก็พอคงพอมี คงมีคิดว่าไม่ต่ำกว่าล้านหรอก คิดว่าไม่ต่ำกว่าล้านแต่สิ่งที่มันทำให้ พระพุทธศาสนาเสื่อมก็คือการที่ เป็นพระราชาคณะแล้วก็มีตำแหน่ง มียศ ตำแหน่งอะไรขนาดนั้นเกี่ยวข้องกับ งานพระพุทธศาสนาอย่างเช่นเรื่องของการบวชอย่างนี้นะ ถ้า โอ้โหบางรูป12 ปีมาแล้ว ที่ไม่ใช่พระแล้วก็ไปบวช คณะสงฆ์จะแก้ยังไงเนี่ย พิธีบวชเป็นอุปัชฌาย์ด้วย แล้วที่บวชไปนั้นก็ไม่ใช่พระเลยทีนี้ แล้วจะพิสูจน์ยังไงว่าเป็นพระ เนี่ยคือปัญหาที่ มันคือความเสื่อม ถ้าปล่อยเรื่องอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคนในยุคหลังๆเนี่ยจะไม่มีพระ ข่าวออกว่าเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยสงฆ์มีการทุจริต อ๋อขอให้มีข่าวอย่างนั้นเถอะ อยู่กับญาติน่าจะเยอะ น่าจะใช่ พระระดับใหญ่ทำตัวเป็นมาเฟีย มันควรจะถึงคราวชดใช้บ้างแหละ เพราะว่าบางท่านก็ กอบโกยมาเยอะ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีรายได้เยอะนะ รายได้เยอะ เดือนหนึ่งเยอะกว่านายกรัฐมนตรี หลายเท่า <laughs> ทั้งในหน้าที่ทั้งรับกิจนิมนต์โดยเฉพาะรับกิจนิมนต์ของพระด้วยกันในเขตเนี่ยเยอะเยอะมาก เป็นระดับเจ้าคุณ เขาไม่ถวาย 1,000 2,000อยู่แล้ว พระด้วยกันนะหรือโยมก็เถอะ เราคอยติดตามนะเห็นว่าพรุ่งนี้ โอ้ ถ้าเชิญถ้ามามจรอย่างที่ว่าเนี่ยสนุกเลยทีนี้ สอนไปด้วยเปิดดูไลฟ์สดของตำรวจไปด้วยแน่ พรุ่งนี้สอน โอ้2 วิชาเลยพรุ่งนี้6 ชั่วโมง พรุ่งนี้สอน6 ชั่วโมง ถึงเย็นเลย ระดับเจ้าคุณนมัสการพระอาจารย์จริงครับกองอะไรนะ กองอาจารย์ ครับผู้กองอาจารย์ เป็นระดับเจ้าคุณนมัสการ พระอาจารย์จริง บางคนบอกมาวัด ปอนอน่าจะมี และ เขาไม่ยอมสึก ไม่ทำประวัติแบบนี้ได้หรืออ้างว่าไป เลี้ยงพ่อที่ป่วย พูดเรื่องอะไร ไม่ยอมสึกเจ้าคุณประสิทธิ์ใช่ไหม สวัสดีครับพระอาจารย์ผมยังเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้ยังเชื่อว่าบาปบุญมีอยู่ บาปบุญมี หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ค่ะอาจารย์ นิพาพร สมเด็จแหละตัวดีมาวัดดัง 2-3 แสน ระดับสมเด็จเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนนะ แสนหนึ่งนี้ยังถือว่าน้อย คิดดูวันหนึ่งไปกี่งาน คุณพุทธช่อง8เปิดคลิป คุณคือคนแรก โอนค่าเช่าบ้านให้ก่อ คณะพระอาจารย์มจรเราเดี๋ยว เริ่มคนเริ่มมาเยอะอ่านไม่ทัน ที่เอาจริงๆเอาจังเข้าไปภาวนาที่พม่ายังพอมีไหมครับ ก็มีของพุทธโฆษเขา สาขาวิปัสสนาภาวนาเนี่ย เขาไปปฏิบัติ7 เดือน ทีนี้ ถ้าปอเอกเนี่ยปฏิบัติ7 เดือนใช่ไหมเขา บางรุ่นเขาก็ไป ที่พม่าเลย บางรูปถ้ายังจ่ายค่าเทอมอะไรไม่ครบ ก็ยังปฏิบัติอยู่ในไทยก็มี คือที่เขาปฏิบัติดีก็มีนะไม่ใช่ไม่มี ปฏิบัติเจริญวิปัสสนาภาวนาเนี่ยสัก 2-3 เดือนต่อเนื่องนี้ก็จะได้ผลนะ กราบนมัสการครับอาจารย์ขอถามคำเดียวพระเขา ไม่กลัวผ้าเหลืองจริงๆเหรอคะ พระเขาไม่กลัวโยมไม่กลัวผ้าเหลืองใช่ไหม หรือพระไม่กลัวผ้าเหลืองโยมถามว่าพระไม่กลัวผ้าเหลืองจะตอบยังไง พระทำผิดปาราชิกสึกไปเป็นฆราวาสสำนึกผิดปฏิบัติธรรมจะบรรลุไหมเมื่อวานก็มีแต่คนถามอันนี้ ก็อาจจะบรรลุแต่ว่ามันยากนะ ยากเพราะอะไร เพราะว่า เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาทำอะไรผิดบางทีเป็นความผิดที่มันติดอยู่กับใจอ่ะมันเคลียร์ไม่ได้อ่ะ เวลานั่งเจริญกรรมฐานมันก็นึกถึงเรื่อง สิ่งที่ไปทำผิดมา มันก็ลืมไม่ได้หรอก มันยากมันได้อยู่แต่ว่ามันยาก ขนาดเป็นพระยังยากเลยเป็นโยมนี่ยิ่งยาก สมณศักดิ์หรือยศตำแหน่งมันเป็นแค่หน้าที่ครับ ขอชาวพุทธเรายึดแม่นในคำสอนมันไม่ใช่หน้าที่นะ หน้าที่เนี่ย มันมาจากสถานภาพนะ หน้าที่มันมาจากสถานภาพสถานภาพมันจะเป็นตัวกำหนดบทบาทหน้าที่คืองาน อย่างเช่นการเป็นพระภิกษุ สถานะคือพระภิกษุ มันจะเป็นตัวกำหนดหน้าที่ พระภิกษุเป็น สถานะของพระภิกษุ มันกำหนด หน้าที่ก็คือหน้าที่ของความเป็นพระจะต้องละกิเลส นะมันไม่ใช่ว่าสมณศักดิ์ มันคือหน้าที่นะมันไม่ใช่นะ หน้าที่กับสถานะนี่มันจะเกี่ยวข้องกันสถานะมันเป็นตัวกำหนด บทบาทหน้าที่ให้ทำ แต่อย่างเป็นโยมอย่างเงี้ยเป็นคฤหัสถ์ เป็นคฤหัสถ์เนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการหาเลี้ยงชีพ เลี้ยงดูพ่อแม่ เพื่อที่จะ พ้นทุกข์ ดังนั้นสถานภาพของพระภิกษุคือผู้ที่สละละทิ้งบ้านเรือนวงศาคณาญาติทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียง ทางโลกมาสู่ทางธรรม หน้าที่ก็คือ นำพาตัวเองไปสู่ความหลุดพ้น ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นนี่คือหน้าที่นะ ส่วนยศศักดิ์สมณศักดิ์มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่เลย เราหลงทางกันแล้วก็พากันไป <laughs> สร้างอะไรขึ้นมาเพื่อให้มันซับซ้อนโดยคิดว่ามันเป็นหน้าที่ สถานะมันเป็นตัวกำหนดบทบาทหน้าที่ สถานะของพระภิกษุคืออะไร สังสาเรพยังอิคตีติภิกขุ ผู้ใดย่อมเห็น ภายในสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิด ผู้นั้นชื่อว่าภิกษุ สถานะของภิกษุก็คือต้องปฏิบัติเพื่อเห็นแจ้งเพื่อเห็นภายในวัฏสงสาร เห็นภายในการเวียนว่ายตายเกิดดังนั้นหน้าที่คือรักษาศีล เจริญภาวนา ตามมรรคมีองค์8เพื่อหลุดพ้นนี่คือหน้าที่นะ ไม่ใช่ว่าสมณศักดิ์มันเป็นหน้าที่สมณศักดิ์ไม่ใช่หน้าที่ ให้เข้าใจอย่างนี้หลายคนยังเบอร์ยังงงๆอยู่ ว่าหน้าที่คืออะไรพระมีหน้าที่ สมณศักดิ์อย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกันเลย หน้าที่ก็คือ มรรคมีองค์8นั่นแหละปฏิบัติตามมรรคมีองค์8แหมเรื่องง่ายๆอย่างนี้ยังพลาดยังไม่รู้ แล้วมันถ้าไม่รู้ว่าหน้าที่คืออะไรนี่ปัญหาใหญ่เลยนะคณะสงฆ์ นมัสการธงเจริญพรโยมธง ฝนตกนะ เพราะเอาหน้าที่ที่ไม่ใช่หน้าที่ของพระมาให้พระ เนี่ยทำจึง ให้พระย่อ นะ นั่นแหละทุกวันนี้บวชเข้ามายังไม่รู้จักหน้าที่เลยนะ คิดว่าการมีตำแหน่งทางโลกหรือการปกครองเนี่ยคือหน้าที่มันไม่ใช่นะ หน้าที่คือถ้าทำไปแล้ว หน้าที่คือสิ่งที่ทำลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความเป็นพระ ถ้าทำไปแล้วมันจะทำให้ความเป็นพระสมบูรณ์ ก็คือมรรคมีองค์8ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน สิ่งที่ทำไปแล้วมันทำให้ความเป็นพระ สมบูรณ์แบบ บรรลุเป้าหมายนั่นแหละคือหน้าที่ มันไม่ใช่สมณศักดิ์นะมันไม่ใช่ตำแหน่งนะ ตำแหน่งเจ้าอาวาสคือหน้าที่ไม่ใช่เลยไม่ได้เกี่ยวกันเลยสมัยพุทธกาลไม่มีเรื่องพวกนี้ ต้องแยกให้ออกว่าหน้าที่คือสิ่งที่ทำลงไปแล้วเนี่ยมันทำให้ความเป็นพระ บรรลุเป้าหมาย บรรลุเป้าหมายก็คือ เจริญมรรคมีองค์8เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ ถ้าทำ ตามนี้เนี่ยมันจะทำให้ความเป็นพระสมบูรณ์ นี่คือหน้าที่ เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นพระราชาคณะ ไม่ใช่หน้าที่นะ เพราะว่าเป็นแล้วมันกิเลสไม่ได้ลด กิเลสไม่ได้ลดนอกจากไม่ลดแล้วมันยังไปเพิ่มกิเลสอีกเพราะฉะนั้นไม่ใช่หน้าที่เลย พวกนั้น แยกให้ออกทุกวันนี้คนที่จะรู้หน้าที่ว่าคืออะไรนี่ก็ยังงงๆเบลอๆอยู่ กลายเป็นว่า ตำแหน่งยศ พวกนี้คือหน้าที่ว่า ไม่ใช่หน้าที่ทำไปแล้วมันจะทำให้ความเป็นพระสมบูรณ์ คือการพ้นทุกข์ โพธิปักขิยธรรม37อย่าง มรรคมีองค์8พวกนี้นะโพธิปักขิยธรรม37อย่างมีอะไรบ้าง มีใครตอบได้ไหม เมื่อวาน สอนออนไลน์บรรยายออนไลน์อ่ะนักเรียนตอบได้หมดเลยโอ้โหเก่งมากนักเรียนที่เรียนธรรมบท กราบนมัสการพระอาจารย์เคยออกโหนกระแสสาธุ อ๋อเห็นจำได้ใช่ไหม ช่วงนี้ก็ข่าวพระก็ ดัง เวลาไปออกคนก็จะ จำได้ พระที่ปาราชิกจะตกนรกไหมตกก็มีไม่ตกก็มีนะ นะโมนมัสการพระคุณเจ้า มีใครมาแอดจะขึ้นไลน์ กราบนมัสการ เจ้าค่ะประจวบกระจังด้วย เห็นไหมบางทีเรา ศึกษา คำสอนเนี่ยแต่เราก็พลาดเอง และไม่รู้แยกไม่รู้ว่าพระมีหน้าที่อะไรด้วยซ้ำไปทุกวันนี้เนี่ย แยกกันไม่ออกนะ เข้าใจว่าหน้าที่คืออะไร ยศตำแหน่ง อะไรอย่างนั้นนะ มีสมณศักดิ์มียศตำแหน่ง ไปกันใหญ่อะ ดิฉันจำได้ค่ะออกโหนกระแส กับอาจารย์เบียร์โอ้โหจำได้ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ออกวันไหนรู้ไหม ออกโหนกระแสกับอาจารย์เบียร์วันไหนรู้ไหม จำได้ไหม5 ธันวา 5 ธันวา มืออาชีพนั่นนี่มี green screen ด้วย ไม่ได้มืออาชีพหรอก ทำสื่อการสอนทำวิจัย มันก็ใช้หลายอย่าง ยศตำแหน่งทุกวันนี้ขัดกับที่พระพุทธเจ้าสอนไหมครับ มันก็ขัดนะ เสียงฝนตกได้ยินไหม ผมถามในไลฟ์สดหลายพระหลายท่าน และเบี่ยงเบนหมดคืออะไร อันนี้บ่นกับใครถามกันเองตอบกันเองใช่ไหม <laughs> แป๊บเดียว25 นาทีแล้ว กรุงเทพไม่ตกเลยตอนนี้ฝนตก ไม่มีความละอายในญาติโยมที่ตักบาตรทำบุญจากเงินที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก ใช่ใช่ผมเห็นด้วยชัดครับโลกธรรม8ตามข่าวจนตาเป็นแพนด้าแล้วค่ะ ออนสิริ นานๆนะเห็นออนสิริโผล่เข้ามา มีแมวอยู่ 4-5 ตัวมีใครสนใจไหม มีแมวมัน โตแล้วเริ่มจะหย่านมแล้ว ตามข่าวจนตาเป็นแพนด้าแล้วนะ ดูบิ๊กเต่าสิ บิ๊กเต่านี่ตาเป็นแพนด้านะ คือเขาทำงานเขา บางทีอาจจะแทบไม่ได้หลับได้นอนนะ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ขอถามพระอาจารย์ครับ บวชอุบาสก บาสิกาศีลแปด จำเป็นจะต้องบวชกับอุปัชฌาย์ไหมครับ ก็ จริงๆศีลแปดเนี่ย สมาทานเองก็ได้นะไม่ต้องบวชกับใครอย่างเช่นใน สมัยพุทธกาลบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ย ถึงวันพระ เขารักษาอุโบสถศีลอันนี้อุโบสถศีลนะไม่ใช่บวช เขาก็สมาทานเอา แต่ทีนี้การบวชเนี่ย บวชเป็นอะไรนะ เมื่อกี้ บวชเป็นอุบาสกอุบาสิกาศีลแปดคืออุบาสกอุบาสิกาเนี่ย เอาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ เป็นนักบวชในพุทธศาสนานะ พุทธศาสนามีพุทธบริษัทสี่ ภิกษุภิกษุณี เนี่ยสอง ท่านเนี่ย คือหลักๆภิกษุก็ยังมาแยกสามเณรนะภิกษุณีก็เป็นสามเณรี นี่ระบบ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ทีนี้อุบาสกอุบาสิกามันก็ คือศีลแปดมันก็ไม่ใช่นักบวช ถามว่า มันจะทำยังไงอ่ะ ต้องบวชกับอุปัชฌาย์ไหม คิดว่าไม่ต้องหรอกศีลแปด พระมหาคิดยังไงกับสำนักพุทธออกมาปกป้องปาราชิกครับพระปาราชิกครับ <laughs> คือปกติของสำนักพุทธสำนักงานพุทธเขาจะปกป้องพระนะ แต่บางทีทำงานล่าช้า ทำงานช้าคือเรื่องเดียวเนี่ยปีหนึ่งก็ไม่เสร็จ เหมือนกับว่าเกรงใจกันรู้จักกันมานานแล้ว แมวข่วนระวังติดเชื้อ น่าจะติดเชื้อนะ ก็ ยังบวมอยู่เลย หรือจะเป็นพิษสุนัขบ้า ประเทศไทยมีพระกี่รูปพระอาจารย์ที่จบด็อกเตอร์และเรียนธรรม9ประโยคขอบคุณครับจบเรียนธรรม9ประโยคประมาณ 1,700 รูป ที่เป็นพระนะ พระเคยนับอยู่แต่ว่าสถิติอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะประมาณนี้นะ ต้องถามสำนักพุทธเขาจะมีบัญชีที่เขาต้อง อะไรดูแลเรื่อง ค่าตอบแทนนิตยภัตอะไรนี่อยู่ ประเทศไทยก็มี พระอยู่เยอะ 270,000 สามเณร 50,000 พระยักยอกเงินวัด คณะสงฆ์ทำบุญ 300,000 ตัวเอง ไปทำ300มีความผิดไหมครับอ้างว่าไม่มีไถยจิตให้พ่อป่วย ตัวเองไปทำ300คืออะไร ยักยอกเงิน 300,000 ปลอมใบโมครับ ละเอาไป 300,000 แต่เขียนว่า300โอ้ยมันก็เป็นปาราชิกอะสิ อันนี้เขาเรียกว่า ปฏิชันนาวหารการลักโดยการปกปิด ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นแล้วก็เป็นปสัยหาวหาร การลักโดยการใช้อำนาจ โดยอำนาจที่เรามีในการเบิกจ่ายอำนาจที่เจ้าเป็นเจ้าพนักงานสามารถ ทำบัญชี เปลี่ยน แปลงใบโมได้ นั่นแหละด้วยไถจิต ต้องมีไถจิตร่วมด้วยนะ คือการเปลี่ยนแปลงจำนวนก็รู้แล้ว ดิฉันดูโหนกระแสที่ รองผอ.มาออกกับพระอาจารย์ท่านปกป้องพระจนคุณหนุ่มเอา คลิปตีแสกหน้าจึงเงียบ โอ้ยวันนั้นหน้าเหลอเลย หน้าเหลอหลาเลย คือ นักข่าวเขามีข้อมูลเยอะกว่าผอ.สำนักพุทธอาจจะไม่ได้มีข้อมูล ดังนั้นผอ.รองผอ.สำนักพุทธเขาก็พูดตามหลักฐานที่มี ดังนั้นพอนักข่าวเขามีข้อมูลเยอะกว่าเขาก็ตะล่อมตะล่อมแล้วก็ ให้ตอบพอตอบ เอาหลักฐานที่มันเด็ดกว่านั้นมาให้ดู ทีนี้ก็ไปไม่เป็นเลย เจตนาคิดจะทำคิดจะลักไทยจิต จิตคิดจะลัก แบบนี้ก็ไม่ปาราชิกอีก ยังไงไม่ปาราชิก ถ้าลักโดยการปกปิดปิดบังอำพรางซ่อนเร้นเรียกว่าปฏิสันนาวหารการลักโดยการ ปกปิด อย่างเช่นใน คัมภีร์บาลี เนี่ยเขาบอกว่าการลักมันมีอยู่25รูปแบบ รูปแบบหนึ่งปฏิสันนาวหารนี่ก็คือการลักโดยการปิดบังอย่างเช่นว่าของมันหล่นอยู่ สมมติว่าแบงค์พันหล่นอยู่ เรา ไป คนพระที่คิดที่จะลักนี่ก็เอาดินกบไว้ ด้วยจิตที่จะลักเจ้าของเขาเดินหาอยู่ก็เอา ใบไม้หรือดินกบไว้ พอเจ้าของเขาหาแล้วไม่เจอ นั่นแหละเป็นจุด ที่ตัดสินว่า ต้องอาบัติเพราะว่าเขาทอดธุระว่า คงไม่ได้แล้วหาไม่เจออันนี้คือของหล่นนะ ยังเป็นอาบัติปาราชิกเลย ปกปิดปิดบังอำพรางซ่อนเร้น เรื่องแบบนี้น่าจะมีมานานแล้วแต่หมกไว้มาระเบิดในยุคโซเชียลไหมท่านมหา น่าจะนานแล้วนะเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยมัน เยอะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินประเทศไทยมีพระกี่รูปครับพระอาจารย์ที่จบทั้งด็อกเตอร์เรียนธรรมก็ประโยคเหมือนพระอาจารย์ไม่รู้ ด็อกเตอร์นี่ก็ คงไม่ถึงพันหรอกมั้ง เรียนธรรมถ้าเรียนธรรม9ด้วยไป ด็อกเตอร์ด้วยเนี่ย ไม่น่าจะถึง500หรอก เพราะว่าประโยค9ปีหนึ่งก็จบแค่70ต้นๆ แล้วจบประโยค9ไม่ใช่ว่าจะมาเรียนด็อกเตอร์นะบางทีเขาก็ไม่ได้เรียน มาเรียนไม่ถึงครึ่ง มาเรียนด็อกเตอร์ไม่ถึงครึ่ง แต่ละปีเป็นอย่างนั้น ขอบคุณครับ ก็ต้องไปถามสำนักพุทธนะสำนักพุทธหรือโยมไปดู อันนี้ก็ได้เว็บไซต์ มหา เขียนว่ามหา อะไรนะประโยค9มันเป็นคลังข้อมูลนะโยมไปกดดูในนั้น เป็นเว็บไซต์นะ มหา9ประโยค มหาปาลี ทำเนียบประโยค9นะ เขาจะเขียนว่ามหา9 มหาบาลี .com ทำเนียบประโยค9เขาจะรวบรวมสถิติ พระปริญญาธรรม9ประโยคมีทั้งหมด 1,802 รูป สามเณรเรียนธรรม9ประโยคมีทั้งหมด280 รูป แม่ชีบาลี ศึกษา9แม่ชีบาลีศึกษา9จำนวน27คน ฆราวาส ที่จบบาลีศึกษา9จำนวน16คนเรียนธรรม9ประโยคทั้งหมดทั่วประเทศไทยเนี่ยมี 2,125 รูปคน 2,125 เนี่ยคือจบประโยค9ทีนี้พอเป็นพระเขาก็เรียกว่าปริญญาธรรม แต่พอเป็นฆราวาสเป็นแม่ชีเป็นคฤหัสถ์ผู้หญิงผู้ชายเขาเรียกว่า บาลีศึกษา แต่ว่าก็หลักสูตรเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะเรียกต่างกัน ฆราวาสเรียนปท9ได้ไหมเรียนได้ปท9นะเรียนได้ แต่ว่ามันจะมีเวลาเรียนแหละ ต้องคนชอบหรือไม่ก็มีเวลาว่างจริงๆมันก็ต้องท่องเยอะ แต่ว่ามันท้าทายนะ ท้าทาย พูดง่ายๆทั่วประเทศนี่มี 2,125 รูปคนนะประโยค 9ที่เป็นพระเนี่ย 1,802 สามเณร 280 แม่ชี 27 ฆราวาส 16 เยอะไหม พระเณรทั้งหมด 270,000 ถึง 300,000 ถ้าในพรรษาก็ประมาณ 300,000 สามเณร 50,000 ดังนั้นในจำนวน 250,000 270,000 เนี่ยคือพระ ประโยค 9มีเพียง 1,800 พระทั้งหมด ประโยค 9 กี่เปอร์เซ็นต์โยมคิดได้ไหม ประโยค 9ถ้าเอาจำนวนพระภิกษุทั้งหมดนะ 270,000 เป็นตัวตั้งแล้วก็ประโยค 9 1,802 จะเป็น